มาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Salidpowercat อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชม อ้าว กิกกี้ สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ทำเบอร์เกอร์ พิสูจน์ให้แม่รู้ว่าเราอะทำเบอร์เกอร์ได้นะ เอาเราต้องทำยังไง
อุ้ยได้27 บาทเลยนะ
เราต้องไป
เบอร์เกิน
เอาเนื้อ
เอา
เอาเนื้อ
Netflix อะไรเนี่ย <laughs> อ่ะ อุ้ย เดี๋ยว แมว นี่
อ๋อ ต้องเอาไปขายก่อนเหรอ
กิกกี้มาช่วยแมวหน่อยได้ไหมอ่ะ กิกกี้มาช่วยแมวหน่อยได้ไหม
ได้ อยู่ไหนล่ะ
ก็อยู่ตรงข้ามกับกิกกี้ไม่ใช่ อยู่ด้านเนี้ย เนี่ย ไปอีกสุดสุด สุดสุด สุดเออ เฮ้ยทำ
สวัสดี
แปลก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  อะไร ไม่มีอะไรเว้ย ไม่มีอะไร อ่ะเร็ว มา ใส่ท็อปปิ้ง เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว วิดี เอาไปขายก็ได้คนงานแล้วคนหนึ่ง อ่ะ เอาไปขาย อ่ะ หรือคนงาน เอ้าถือได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ <laughs> ตึ๊บ ตึ๊บ ไม่ได้
อะไรอยู่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้
ไม่ได้
อ๋อถือได้อย่างเดียวเหรอ
ถือได้อย่างเดียว
<laughs> อ่ะ เดี๋ยว
เกมนี้ต้องเล่นใครเล่นมันนะเนี่ย
เออ
ช่วยทำอะไรไม่ได้เลย ป่วนได้อย่างเดียว
เร็วช่วยทำได้ไหม
ไม่ได้ มาเก็บขยะก่อนไหม ทำไมขยะมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ลองทำอันนี้ดิ เนี่ย
ย่างได้อยู่ โอเค
<laughs> ไม่ <laughs> อุ้ย เก็บได้2อันเลยอ่ะ เก็บได้2อัน เฮ้ย ดูนี่ดิ นี่ดิ ตามมาดูนี่ ห้ามพูด <laughs> มาได้ไงอ่ะ คุณนะ
<chuckles> หน้าคนๆ ไปไปเร็วเข้าไป
<laughs> เป็นเพื่อนเราอ่ะ เราเสียให้เลย ขายเลย
อ้าว หลับซะแล้ว
เอาเตือน
ลูกจ้างหลับซะแล้ว โอ้ย <chuckles> หัวเกือบโนเลย <chuckles>
เอาอะไรเนี่ย
หยิบเนื้อเร็ว
เอาเนื้อมาสับชุบชุบฉับฉับ
ว้า เลิน
เบลน
ปรุงรส แล้วก็ห่อเบอร์เกอร์ ได้แล้ว1อัน เพิ่มรส ห่อเบอร์เกอร์
ต้องได้สักประมาณ
เพิ่มรส
80 อันอะถึงจะแบบ มีคนหยิบเนื้อแล้วก็มีคน กันหลับด้วยอะ ต้องมีเงิน80 บาท
เบรน ดำเชียว กินจะรสชาติยังไงเนี่ย เพิ่มรสชาติสักหน่อย
แมว
แล้วก็ห่อเบอร์เกอร์
<laughs> เอ้าได้100 บาทแล้วเอาไปขายเลย เอาอะไรเนี่ย โอเค กิกกี้ ตอนนี้เราก็แบบ ไม่มี อุ๊ย เมื่อกี้เผลอไปเหยียบอันนั้นอะ <laughs> เผลอไปเหยียบคนรีเสิร์ชอะเอา รับอีก
<chuckles> ตีหัวโนเลยดังปรุง
<laughs> ดิ วิได้เงิน25 บาท เงิน25 บาทเลย เฮ้ย
ว้าว
มีคนช่วยหยิบ
ว้าว
จริงมาก ต้องทำอะไรแล้ว
นี่
แล้วทำไมมีเงิน25 บาทซื้อเงิน25 บาทไม่ได้อ่ะ I have no body for this
อ้าว มาแล้ว
มาแล้ว
โอเค
แต่ไม่มีคนกันหลับนะ จำไว้
มี นี่ไง 30 เหรียญ ทางนี้
อ่ะ ไปขายมาแล้ว
ทางนี้ ทางนี้
ตุ่ม ได้มาแล้ว อ่ะ
ต่อไปก็ซื้อสายพานลำเลียงทางนี้
ทีนี้
ทางนี้
เงินยังไม่พอ
ตอนนี้โรงงาน คนเต็มแล้ว สบายไม่ต้องทำงานแล้ว
โอเค ทีนี้ ซื้อ
ว้าว
อ่ะ มีคนรีสต็อกไหม ฮะ คนช่วยหยิบเนื้อ350 บาท คนช่วยหยิบเนื้อ350 บาท เร็วไปหยิบเนื้อ ไม่ใช่ดิ <laughs> ตัวเองไปหยิบเนื้อได้ไงอ่ะ เร็วทำ มาทำ
หยิบไม่ได้
มาทำนี้
ไหน
เนี่ยสายพานที่สองเนี่ย
มันหยิบไม่ได
สาย้พานที่สองเนี่ย <laughs> ทำ ไหน ทำไมเหมือนเดิมอ่ะ เฮ้ย แต่ได้เงินทีละ39ได้ทีละ39หาย โอเคได้เงินมา200 บาทซื้อคนงาน ซื้อคนงานมาคนหนึ่ง อ่ะ เก็บเงินก่อน เดี๋ยวกี้กี้ทำไปนะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวแมวจะรอเงินให้ถึง350 บาท
โอเค
กิกกี้ไม่รู้อะไรซะแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันนะทุกคน โอ้ย กิกกี้บอกให้เลิกนะ ก็ไม่เลิก
ตกใจ
ไม่นาน จะได้แล้ว โอเค มีคนหยิบเนื้อแล้ว มีคนหยิบเนื้อแล้ว สายพันธุ์ที่สองอ่ะ มีคนหยิบเนื้อแล้ว ไป ตีเงินทีละ39เมื่อกี้ เงินเยอะมากแล้ว โอเค ทีนี้ก็เอา คนงาน มา ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ปิดคลิป กิกกี้ กี้เป็นคนปิดคลิป
เราก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บุยบุย